สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางหวยฮานอยจ้าสูตรมัดรวม แนวทางของวันอังคารวันที่เจ็ดเดือนสิบตุลาจ้าสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า สำหรับผลวันที่หก แนวทางเด่น หากับเจ็ดกันเด่นสอง สำหรับผลน้อยรอบ เฉพาะกิจจ้า เก้าสองหกเจ็ดห้า สำหรับบนนี่ โอ้เก้าสองหกนี่ถือว่าเต็มๆเลยเนาะน้อยรอบเฉพาะกิจเปิดมารอบแรกปังจ้า แตก บนล่างเลยตัวนี้เด้งบนล่างเลยตัวนี้เนาะเก้าสองหกสำหรับสูตรสามตัวของเฮาน้อยรอบเฉพาะกิจเสียเนาะจ้าเข้ามาเก้าสองหกของเฮามีเก้าสี่หกเด้อจ้ามีต่างแค่ตัวเดียวสี่กับสองจ้าสามตัวบนรอบเฉพาะกิจเนาะ สำหรับบนนี่สองสองหกสองตัวบน สองหกเข่าตรงๆจะชุดกันตัวเนียนเลย ล่างเจ็ดหาในคู่เด่นของเฮานอนมาเลยจ้าเด่นหามาเด่นเจ็ดมากได้หาเจ็ดจ้า เด่งบนล่างรอบแรก สำหรับน้อยรอบพิเศษ เจ็ดสองหาล่างสามหนึ่งสำหรับน้อยรอบพิเศษล่างนี่ถือว่าพลาดไปเนาะสามหนึ่งเนาะจ้าอ่าของเฮาแตกสามตัวโตจะน้อยรอบพิเศษโอ้ย ตกใจ ตกใจจ้าอ่ะต่อจ้า อันล่างนี่ถือว่าพลาดไปจ้าสามหนึ่งแตกสามตัวโตจ้าพิเศษเข้ามาเจ็ดสองหาคู่เด่นของเฮานอนมาเลย เด่นเจ็ดอยู่หลักร้อยชุดกันเด่นสองอยู่หลักสิบห้าอยู่หลักหน่วยห้า สองเจ็ดเข้ามาเจ็ดสองห้าโอ้โหฟุกจ้ามือนี่แตกสามตัวโต๊ดน้อยรอบพิเศษจ้า แตกสามตัวบนสองตัวบนจะสำหรับสองตัวบนนี่ก็คือสองหานี่เขาตรงๆเนาะเน้นพิโตชุดกัน ชุดเด่นของเฮาเด่นหามาใจเย็นๆเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ถือว่าสรุปผลถืออยู่เนาะ ไปต่อจ้ะน้อยรอบ ปกติจ้ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่งบนหนึ่งล่างพลาดไปจ้ะโอ้โหสองหนึ่งชุดกันของเฮาเด่นสองบ่มีสองหนึ่งเนาะมาแค่เลขเด่นจ้าโอ้โหรอบปกติหนึ่งบนหนึ่งหลังกันเลยทีเดียวโอ้หนึ่งสองหนึ่งสาม อ่าน้อยรอบ วี ไอ พี รอบสุดท้ายจะแปดสามเก้าล่าง เจ็ดศูนย์สำหรับสามเก้านี่ถือว่าพลาดไปเนาะบนล่างมาเจ็ดศูนย์นี่เข้าตรงๆจ้า เด่นเจ็ดของเฮามาจ้า อ่ะโอเคจะสำหรับฮานอยของเฮามื้อนี้ถือว่าปางเนาะสามน้อยเต็มเต็มจะแตกสามตัวบนสองตัวล่างแตกสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างจะสามหน่อยพลาดแค่สองหนึ่งรอบปกติเนาะสี่ขบสี่หน่อย หาสำหรับ แนวทางของเฮาเข่าตัวใดมีพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดนำไปเป็นแนวทางเนาะสำหรับสุดสามตัวบนกับ บอกเราสู่กันฟังได้เนาะหนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจเราจะฝากด้วยละกันแต่แต่กสิมีอยู่เนาะเห็นกรีดการกรีดการกันเข้ามาอยู่นะจะสำหรับสามตัวบนของเฮาจ้า ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามละกันจ้าสำหรับมื้อนี้ฝากตามต่อละกันจะสำหรับแนวทางฮานอยของเฮาจะลงให้สองสูตรคือเก่าจะสำหรับฮานอยขึ้นอยู่กับความมักความชอบจ้าถ้าบ่มักมัดรวมก็มีแยกน้อยให้รับชมจะสำหรับแยกน้อยเมื่อวานเด่นมาสอง จับคู่ได้หนึ่งเนาะถือว่าโอเคอยู่จะสำหรับแยกน้อยของเฮาจ้ะ เปรียบเทียบกันเบิ่งได้เนาะจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบจะมีตัวมักแล้วก็อย่าลืมไปกับถูกข้างเนาะถ้าบ่มีตัวมักตัวชอบก็สามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะ สำหรับมื้อนี้เลขเด่นให้สี่กับเก้าจะมัดรวม สำหรับสุดสามตัวบนของเฮานี่ถือว่าโอเคอยู่เนาะมา เว้นมือสองมือมาเนาะจ้ะ จับคู่เด่นสี่จ้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้าสำหรับเด่นเก้าจ้ะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม สำหรับเลขเบิ้ลมื้อนี้ระวังแค่สองสองพอสูตรหน่อยเด้อจ้ะ กันจ้ากันเด่นห้า ศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม สามตัวบนจะสี่เก้าห้าอันนี้คือเลขเด่น สำหรับสุดสามตัวบนคู่แรกนี่บ่เคยบ่เคยทิ้งเลขเลขเด่น เนาะ ฮะถือว่าปังจะมาเลขเด่นฮะพอดี หนึ่งศูนย์สี่ ห้าสองแปด คู่สุดท้ายจะหนึ่งเก้าศูนย์ ตัวเน้นจะตัวเน้น สามตัวบนฮานอยมารวมมื้อนี้เน้น ห้าสองแปด กับ หนึ่งศูนย์สี่ ชุดกันจะเด่นหาเน้นหาศูนย์หาสอง แล้วเบิร์ดสองสองเก้าหนึ่ง เก้าสองเด่นสี่เน้นสี่เจ็ดสี่แปด สำหรับฮานอยมัดรวมนี่คือให้รวมทุกน้อยจากเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี จะแต่ก็ขึ้นอยู่กับพี่น้อง เอฟ ซี แต่ละคนแต่ละฐานเนาะมักอยู่ในฮานอยรอบได้เปรียบเทียบกันเบิ่งได้จ้าหามื้อนี้ก็คอยมาปังๆเด้งๆเต็มๆสี่น้อยละค่ะเนาะคอยมา ตัวเด่นตัวจอละค่ะเนาะจะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละค่ะเนาะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจะหนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจจะฝากด้วยละค่ะจ้าขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า